ภายในงานคณะสงฆ์นำโดยพระสิปปภาส พฺรหฺมสโร ท่านประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์และสาธุชน สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธี กล่าวคำถวายกองบุญต่างๆดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายประทีปแสงสว่าง โดยมีประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรพัชรวรรณ เด็กหญิงอาริยา ฟานยาส จากนั้นเป็นพิธีจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ และพิธีถวายทิพยบุปผามาลา โดยมีประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรอัตพร เรืองธรรมกิจ และครอบครัว ต่อด้วยพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดพระธรรมกายบอสตัน ประจำเดือนสิงหาคม โดยมีประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรบุษยมานทองสุข พร้อมกันนี้ท่านประธานและสาธุชน ก็ได้อัญเชิญผ้าไตรวางบนแท่นผ้าป่า ส่วนท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญข้าวสาร โดยมีประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรคำพั่ว กัลยาณมิตรไตรคำ นวรังสี พิธีถวายกองบุญปัญญาบารมี โดยมีประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรภัทรา พาทิคคาลคิส และครอบครัว พิธีถวายไทยธรรม สองพัน วัด โดยกัลยาณมิตรสำราญ กัลยาณมิตรล่าแก้วผลสุขและครอบครัว เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายกองบุญผลไม้บูชาข้าวพระ ประจำเดือนสิงหาคม โดยกัลยาณมิตรธนกฤษ กัลยาณมิตรณัฐการ ชาญปรีชากุลและครอบครัว เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ